โรคกรรมรักษาไม่หาย ประสบการณ์ประสบธรรมของ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ สวัสดีครับแอดมินมีเรื่องมาเล่าวันนี้ ขอนำส่วนหนึ่ง จากพระธรรมเทศนาในหัวข้อฟังธรรมตามกาลของหลวงปู่เหรียญมาเล่าให้ฟังนะครับ หลวงปู่เหรียญท่านบอกว่า ไอ้โรคกรรมโรคเวรนี่รักษาไม่หาย มีแต่โรคที่มันเกิดจากดินฟ้าอากาศในปัจจุบันเท่านี้ที่โรงพยาบาลเขารักษาได้ แต่โรคกรรมโรคเวรแล้วไม่มีหาย มีหายอยู่รายหนึ่ง เอาแมวไปปล่อยในป่าแต่ก่อนบวช บวชไม่ได้สองพรรษา มันเกิดฉันอาหารเข้าไปแล้วธาตุไฟ ไฟธาตุไม่ย่อย ได้รับทุกขเวทนารับประทานอาหารแล้วไฟธาตุไม่ย่อยนี่เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นเลย มันได้รับทุกขเวทนา อาศัยการบวชแล้วอยู่ในป่า แล้วเจริญสมถวิปัสสนา ทำความรู้เท่าทันในสังขารนี้ก็อดทนมาได้ มันให้ผลอยู่นั่นแหละ สามปี ปีที่สามนั่งภาวนาอยู่ มันจึงบอกขึ้นในจิตว่า อ้าว ก็กรรมที่เอาแมวไปปล่อยนั่นแหละว่างั้นจึงระลึกได้ ปะโท แต่เมื่อมันยังให้ผลอยู่นั่นล่ะ ระลึกไม่ได้เลย โถ นึกทบทวนดูแล้ว เราได้เอาแมวผู้ตัวหนึ่งไปปล่อยในป่า เนื่องจากหากว่ามันเป็นเวรอะไรกันมาแต่ก่อนก็ไม่รู้ ไปเที่ยวกลางคืนกลับมา แมวตัวนั้นไปถ่ายใส่ข้างหมอน ต้องได้ชำระก่อนจึงจะนอนได้ คืนนั้นเป็นอย่างนั้น อุ้ย แล้วกันทีนี้ ถ้าเราจะฆ่าแมวตัวนี้ มันก็จะเป็นกรรมเป็นเวรในปัจจุบันทันด่วน อย่าฆ่ามันเลยว่า เอามันไปปล่อยในป่า ให้มันหากินเอง ว่างั้น ก็เลยเอาไปปล่อยในป่าอย่างว่านั่น ดูท่า แมวนี้มันเคยกินกับคนน่ะ ไปอยู่ป่าแล้วมันหากินไม่ได้ทีแรก มันก็ต้องเกิดสู้ผอม เกิดทุกขเวทนา อันกรรมที่มันเป็นอย่างนั้น มันก็มาสนองตน ทำให้ตนฉันอาหารแล้วไฟธาตุไม่ย่อย เกิดทุกขเวทนาขึ้น อันหวานนี้นะ เช่นโลกไม้อยู่ตามต้นไม้นั่น เดินทางไปเห็นมันเหลืองอร่าม หิว อยากมันจนน้ำลายไหล แต่ถ้าไปฉันเข้าไปแล้ว เอาแล้ว มันเล่นงานท้อง เออ เกิดท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง อดทนเอาอย่างนั้นแหละ แต่เที่ยวธุดงค์ไม่มีทางถอย เป็นก็เป็นไป บุกป่าฝ่าดงเข้าถ้ำขึ้นเขาไป แต่มันก็แปลกอยู่เหมือนกันที่ว่า ทั้งที่โรคภัยเบียดเบียนเกิดไฟธาตุไม่ย่อยอาหาร มันก็ยังไปกันได้ เที่ยวธุดงค์ไปไม่เห็นแก่ความลำบากเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ไปอยู่ถ้ำผาบิ้ง จังหวัดเลย ก็โอ้ยตอนนั้นเกือบไปกระโดดหลังถ้ำ มันเวทนาหลาย ขึ้นไปแล้วนี่ ขึ้นไปหลังถ้ำแล้ว เราจะนั่งสมาธิทำใจให้ดีซะก่อน แล้วค่อยกระโดด คิดว่างั้น แล้วก็นั่งสมาธิลงไป พอนั่งสมาธิลงไปแล้ว จิตมันรวมลงนะสิบาดนี้นะ จิตใจรวมลงก็สบาย เอ๊ะเอ๊ะ ก็เมื่อมันใจรวมมันใจสบายอย่างนั้นแล้วนี่นะ จะไปกระโดดหลังถ้ำให้ตายทำไมเล่า คิดได้งี้ก็เลยงดการกระโดดถ้ำ ก็ลงจากหลังถ้ำมา แล้วก็โดยไม่ได้บอกให้หมู่เพื่อนทราบเลย พอบอกให้ทราบแล้ว เรื่องมันจะกระจายไปทั่ว อันนี้มาสังเกตดูว่า กรรมตายโหงไม่มี เมื่อกรรมตายโหงไม่มี มันก็บันดาลให้มีสิ่งที่ช่วยเหลือให้เกิดความคิดขึ้นมา อืม มันเป็นอย่างนั้น นี่คือส่วนหนึ่งจากพระธรรมเทศนาหัวข้อฟังธรรมตามกาล ของหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ กรรมตามสนอง โรคเวรโรคกรรม ที่ต้องรับ ที่ต้องชดใช้ ทุกผู้ทุกคน เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้สำรวมระวัง ในกรรมที่จะเกิดขึ้น หากจะให้กรรมมันเกิด ก็ขอให้เกิดเป็นกุศลกรรมก็แล้วกัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร พุทธคุณชาแนล บันทึกลึกลับ เวรกรรมธรรมะ